สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะพุทธภูศูนย์สอง Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาโปรโมทช่องไฮไลท์ของผมนะ ก็นี่ฮะ เป็นช่องเกมของผมนะ ก็เป็นช่อง ฟรีไฟ ไฮไลท์นะสำหรับคนที่อยากดูก็อย่าลืม มากดติดตามนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ นะครับ โอเค ก็ตอนนี้ช่องของผมนะก็มีคนติดตามแล้วนะครับสี่คนก็คลิปนี้เพิ่งลงล่าสุดไปเมื่อ สิบสอง นาทีที่แล้วนะ ก็เพิ่งเปิดช่องเมื่อ สี่ วันที่แล้วนะฮะสำหรับคนที่ อยากดูไฮไลท์ฟรีไฟของผมนะ ก็สามารถเข้ามาติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ก็ช่วงนี้นะก็ต้องขอโทษนะฮะที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะฮะ ช่วงนี้ผมก็ พยายามนะฮะคือไม่ค่อยมี แนวที่จะทำคลิปสักเท่าไหร่นะฮะก็ต้องขออภัยด้วยหน้าที่นี้นะฮะงั้นคลิปนี้ขอมีแค่นี้นะคลิปนี้ใครดูก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะฮะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ